สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปั๊บครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องกล้องที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ไปของ Sony นั่นเองนะครับ ก็คือตัว Sony A7C Mark II แล้วก็ Sony A7CR พร้อมทั้งมีเลนส์เปิดตัวใหม่อีกหนึ่งตัวด้วยก็คือSony FE 16-35 f2.8 GM Mark II นั่นเองนะครับ แต่วันนี้หลักๆที่เราจะมาคุยกันนะครับ จะเป็นตัวเกี่ยวกับตัวสเปคของ Sony A7C Mark II นะครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะบอกความแตกต่างคร่าวๆของตัว A7CR ให้นะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างเอาแบบคร่าวๆเลยเนาะคลิปนี้เราไปเน้นหนักกันที่ A7C Mark II ก่อน ก็ต้องเกริ่นอย่างนี้ครับว่านับตั้งแต่ตัว A7C Mark I เนี่ยเปิดตัวมาน่าจะเดือนกันยาของปี 2020 นะครับปัจจุบันก็เกือบเกือบ 3 ปีเต็มนะครับตอนนี้ล่าสุดเมื่อ 2 วันที่แล้วนี่ Sony ก็เพิ่งเปิดตัวออกมาใหม่เป็น Sony A7C Mark II แล้วก็ Sony A7CR นั่นเองนะครับสองตัวนี้ต่างกันก็คือ C2 เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ 33 MP นะครับแต่ CR ใช้เซ็นเซอร์ 61 MP แล้วก็จริงๆ ยกมาจากรุ่นพี่ครับ CR ก็ตามชื่อเลยครับ ตัว R ก็มาจาก A7R Mark V เนาะส่วน A7C2 ตัวนี้ก็น่าจะยกมาจากตัว A7 Mark IV นั่นเอง ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว Sony เนี่ยเดิมมันเป็น A7 เนาะแล้วก็ Mark II Mark III Mark IV อะไรกันไปนะครับ ทีนี้พอช่วงหนึ่งช่วงระหว่างตัว A7 Mark 3 กับ A7 Mark 4 นะครับ A7 3 A7 4 ช่วงนั้นอะมีคั่นกลางออกมาตัวหนึ่งเป็น Full Frame คือ A7C เมื่อเดือนอย่างที่บอกไปเมื่อเดือนกันยาปี 2020 นะครับ C มาจากอะไรนะครับ C เนี่ยน่าจะมาจากคำว่า compact เพราะว่าเป็นตัวที่ทำมาคั่นตรงกลางนะครับใช้เซ็นเซอร์ full frame เนาะก็จะมาคั่นระหว่างตัว full frame แล้วก็ตัว APS-C นะครับขนาดไปทาง APS-C หรือพวกตัวเล็กๆพวก 6,500 6,600 นะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์ไปทาง full frame ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ full frame นั่นเองนะครับก็ออกมาอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้น C ก็เลยเดาว่ามาจากคำว่า compact หรือขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็น้ำหนักที่เบาลงไม่หนักมากตัดกระโหลกด้านบนออก ทรงกล้องก็จะเป็นทรง rangefinder นั่นเองนะครับอย่างที่เห็นว่าหน้าตาดีทั้งสองสีเลยนะครับ สีเงินก็ดูดีเนาะสีดำก็ดูหล่อเลยทีเดียว อันนี้ก็แล้วแต่ชอบครับว่าชอบแบบไหนแล้วก็จองทันหรือเปล่า เท่าที่ได้ยินมาสีเงินมีไม่เยอะ ถ้าใครชอบก็รีบจองได้เลยนะครับ ตอนนี้หลาย ๆ ร้านก็เปิดให้จองแล้วอย่างเช่น Zoom Camera นะครับร้านกล้องสีชมพูนี่เองก็ลองเข้าไปกดจองกันดูได้ครับ ตอนนี้ที่เว็บไซต์ของหน้าร้านเดี๋ยวยังไงจะฝากลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับลองไปดูกันได้นะครับทีนี้มาเข้าเรื่องต่อครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆถึงตัวสเปคของ A7C Mark II ต้องยอมรับว่าส่วนตัวก็ค่อนข้างตื่นเต้นกับการเปิดตัวกล้องของ Sony ในครั้งนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ใช้ A7 Mark 3 มานานแล้วเหมือนกันเนาะก็เริ่มมองว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะขยับขยาย โดยเฉพาะที่อยากได้มากๆเลยนะครับ อยากได้จอ flip <laughs> เพราะว่าเวลาเอามาถ่ายแบบนี้จอ flip ได้มันถ่ายง่ายกว่ากันเยอะจริงๆครับ แล้วก็เรื่องโฟกัส ถึงแม้ว่า A7 Mark III เนี่ยมันจะถ่ายดีโฟกัสดีนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวใหม่ๆที่มันมี AI Processing Unit เข้ามาช่วยเนี่ย มันทำให้โฟกัสได้ดีมากขึ้นจริงๆครับ ก็เลยเริ่ม อยากได้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่ตัวสเปคนะครับของ A7C Mark II กันว่ามีอะไรยังไงบ้าง อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเซนเซอร์เนี่ยเป็น BSI CMOS Full Frame Sensor นะครับ 33 MP แล้วก็ตัว processor เป็น BIONZ XR นะครับเหมือนกับตัว A6700 ที่เพิ่งออกไปไม่นานนั่นเอง เป็นเซนเซอร์เป็น processor ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็มี AI Processing Unit นะครับ ก็คือใช้ AI ในการช่วยประมวลผลทั้งเรื่องของโฟกัส เรื่องการจัดการอะไรต่างๆ ในหลาย ๆ ส่วนทำให้กล้องตัวนี้เก่งขึ้น ฉลาดขึ้นในไซส์ที่ compact เลยทีเดียวครับ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องตัว Auto Focus หรือ AF Tracking อันนี้ก็แยกประเภทของ subject ได้ด้วยนะครับ ว่าเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นนก เป็นเครื่องบิน เป็นอะไรเงี้ย คือแยกได้หลายส่วนมาก ถ้าเราเลือกใช้ มันก็จะจับโฟกัส สมมุติว่าถ้าเจอตาก็เข้าตาเนาะถ้าเป็นสัตว์ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องบินอย่างเงี้ยครับ มันก็จะจับที่ด้านหน้าหรือจับที่ตัวลำ อันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกัน แต่ว่าต้องยอมรับว่าฉลาดจริง ๆ นะครับ พร้อมทั้งตัวโฟกัสมีทั้งหมด 759 จุดนะครับ ครอบคลุมประมาณ 94% ของจอ นะครับที่เราเลือกดูกัน ถ้าเทียบกับตัว A7C เดิมนะครับ ตัวนั้นมี 693 จุด ครอบคลุมประมาณ 93%ต่างกันนิดนึง แต่มากกว่าก็ดีกว่าเนาะ มันเกือบเต็ม 100%ของตัวเซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ดีเลยทีเดียว แล้วก็การถ่ายรัวยังเท่าเดิมอยู่ครับ ก็คือ 10 เฟรม per sec นั่นเองสำหรับตัว A7C2 นะครับ แต่ถ้าเป็น A7CR จะได้อยู่ที่ 8 เฟรม per sec นะครับ อันนี้ก็ต่างกันนิดนึงด้วยขนาดภาพเนาะ มันใหญ่กว่ากันเป็นเท่าเลยนะครับทำได้แค่นี้ก็เยี่ยมมากๆแล้วครับ แล้วก็เรื่องต่อมาครับเรื่องกันสั่นใน body นะครับ เป็นกันสั่นตัวใหม่ที่เคลมว่ากันสั่นได้ถึง 7 stop เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือถ่ายนิ่ง ๆ ระดับ 1 วิเนี่ยผมว่าน่าจะได้เลยทีเดียว แต่ว่าก็อยู่ที่เลนส์ด้วยเนาะก็ลองเลือกใช้กันดู แต่ว่ากล้องมันทำได้แหละ แล้วก็กันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ยังไปไม่ถึงตัว dynamic มีแค่ Active เท่านั้นนะครับ แต่ผมว่าก็ค่อนข้างเพียงพอครอบคลุมงานในหลาย ๆ ด้านแล้วนะครับ ยังไงก็ลองเลือกใช้กันดูเนาะไม่ว่าจะปิดหรือว่าจะเปิดนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเปิด Active มันอาจจะมีการ crop เข้าไปบ้างในบางส่วนนะครับ อันนี้ก็ต้องลองไว้เลือกดู ต่อมาครับในเรื่องของตัวงานวิดีโอ อีกหนึ่งพระเอกของกล้องตัวนี้เลยทีเดียว ถ้าเป็น 4K 30 นะครับ จะเป็น oversampling มาจาก 7K เนาะจากไฟล์ 7K แต่ถ้าเป็น 4K 60 นะครับ อันนี้ oversampling มาจากไฟล์ 4.6 K นะครับก็เล็กลงมานิดนึงเป็น Super 35 นะครับถ้าเปิด 4K 60 จะ crop ลงไปเป็นไซส์ APS-C หรือ Super 35 นั่นเองนะครับอันนี้ก็เลือกใช้เอา แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ ไฟล์ที่ให้มา 422 10 บิตอ่ะตัวนี้ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พวก S-Cinetone พวก S-Log พวก HLG พวกนี้มาครบเลยครับ ก็เลือกใช้กันได้ แล้วก็มีใส่ LUT เพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไป grading ทีหลังละใส่เข้ามาเลยกดใช้ กดดูตอนถ่ายได้เลยนะครับ งานก็อาจจะรวดเร็วขึ้นเหมือนกันเนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องตัว Streaming อันนี้ก็เสียบ USB 1 เส้นนะครับ เข้าคอมผ่านโปรแกรมแล้วก็ไลฟ์ได้เลยที่ 4K 30 frame per sec นะครับ แบตของตัวนี้ยังเป็นตัวเดิมครับ FZ100 ที่ดีแล้วก็อึดมากๆเลย ผมว่าดีแล้วแหละจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกันเยอะๆเพราะว่าผมรู้ว่าหลายคนน่าจะมีแบตตัวนี้อยู่หลายก้อนอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้จะเปลี่ยนกล้องแต่ว่า save ค่าแบตไปได้มันก็โอเคเนาะ ส่วนไฟล์ RAW ของกล้องตัวนี้ครับ มีเป็น large medium แล้วก็ small รวมถึงมี uncompressed ด้วยนะครับ ก็เลือกใช้ได้เนาะ ISO นะครับ มีให้ใช้ 100ถึง51,200 นะครับ แล้วก็ Electronic Shutter ได้ที่1ส่วน 8,000 แต่ถ้าเป็น Mechanic Shutter ได้ที่1ส่วน 4,000 นะครับ ก็ยังมีกักเล็กๆ นิดนึงเนาะ แล้วก็เท่าที่หาข้อมูลมาครับ ตัว buffer ของกล้องตัวนี้ถ้าเกิดว่า เป็น uncompressed นะครับ จากของเดิม A7C เนี่ยได้ที่ 45 รูป แต่พอเป็นที่ A7C Mark II ตัวนี้ได้แค่ 18 รูป เหมือนจะลดลงน่าจะเป็นด้วยขนาดของไฟล์ที่ใหญ่ขึ้นเนาะ อันนี้ก็น่าเสียดายเล็ก ๆ เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับก็ประมาณ 514 กรัม หนักขึ้นกว่าของเดิมนิดหนึ่งของเดิม A7C อยู่ที่ 509 กรัมนะครับ หนักขึ้นมานิดเดียวนะครับ ส่วน Dimension แทบจะ exactly the same เลยครับ ต่างกันนิดเดียวเองไม่กี่มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องราคา ตอนนี้ราคาไทยยังไม่เปิดตัวนะครับ ผมก็เลยลองดูราคาของทางฝั่งเมืองนอก นะครับ ก็ ตัว A7C Mark II เนี่ยอยู่ที่ 2,200 เหรียญ ถ้า convert เป็นเงินไทยอยู่ประมาณสัก 76,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น A7 Mark IV นะครับอยู่ที่ 2,500 เหรียญ convert แล้วอยู่ที่ประมาณ 87,000 บาท เนาะจากราคาตรงนี้ ลองไปคิดเล่น ๆ กันดูครับว่าปัจจุบันเนี่ย หรือเอาแม้กระทั่งตอนเปิดตัวก็ได้ A7C 4 เนี่ย เปิดตัวที่ไทย 82,990 บาท เนาะ A7C Mark II น่าจะเปิดที่ประมาณเท่าไหร่ ผมคิดว่าเอาสวยๆ น่าจะ 6 ปลายปลายเลย หรือไม่ก็ 7 ต้นๆ จะสวยมาก แต่ถ้าไม่ถึง 7 ได้มันก็จะดีเนาะ <laughs> ดีกับคนใช้ แต่ว่าคนขายจะยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูผมว่า มันเป็นเลเวลที่เปิดออกมาได้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อยากลองเหมือนกันเนาะ ก็วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับสำหรับตัว A7C Mark II ที่เพิ่งเปิดตัวไป 2 วันที่แล้วของ Sony นั่นเองนะครับใครมีข้อสงสัยมีคำถามมีคอมเมนต์หรือว่าอยากแชร์ข้อมูลอะไรชวนคุยอะไรก็ทักหรือคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับปั๊บไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ